หลายคนกำลังจับตากลยุทธ์หาเสียงโค้งสุดท้ายของแต่ละพรรคนะครับว่าจะมีทีเด็ดหรือว่าไพ่เด็ดยังไงในการช่วงชิงคะแนนเสียงและหลายคนก็กำลังรอตัดสินใจว่าพรรคไหนจะมีทีเด็ดจูงใจให้เขาไปลงคะแนนให้
อย่าลืมว่าวาทะมีเราไม่มีลุง มาตรการ 10,000 บาทของพรรคเพื่อไทย ประเดประดังมาในช่วง 2 สัปดาห์สุดท้ายของการเลือกตั้งปี
ครับ
2566 บางพรรคได้แต้มพี่แม็กบางพรรคเสียแต้มมันวัดกันช่วงโค้งสุดท้ายฉะนั้นทุกพรรคเลยมียุทธศาสตร์ในการวางแผนเพื่อที่จะชิงแต้มกันในช่วง 2 สัปดาห์สุดท้าย
พรรคประชาชนเองตอนนี้ก็ต้องนำทหารเสือ กลับมาเข้ากรมกลองหรือเปล่าในการ เดินสายรณรงค์หาเสียงคนแรกเลยคือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
พิธา ครับซึ่งคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เดินทางกลับมาจากต่างประเทศเพื่อภารกิจกอบกู้คะแนนของพรรคสีส้ม
ครับ
จากเดิมที่เคยพุ่งพรวดในปี 2566 เนี่ย ต้องยอมรับนะพี่แม็กว่ามาจากความนิยมส่วนตัวของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญแหละในฐานะหัวหน้าพรรคณขณะนั้น
ครับ
แล้ววันนี้ก็ยังเป็นความหวังของพลพรรคสีส้มอยู่เหมือนกัน นอกจากคุณพิธาเนี่ยอาจารย์ปิยบุตร
ครับ เดินสาย
แสงกนกกุล ตอนนี้ทัวร์แถวอีสาน
ทัว ร์จนไม่มีวันหยุดทัวร์จนต้อง เอาให้ได้ในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยมันเป็นการวัดเพื่อที่จะ ทำให้คะแนนทางการเมืองเนี่ยพุ่งปี๊ดต้องยอมรับว่าพรรค ประชาชนไม่มีฐานของบ้านใหญ่ไม่มีฐานของเครือข่ายคะแนน ตัวสสที่จะได้มาจากกระแสล้วนๆ
มีบ้านใหญ่โคราช คุณอธิรัตน์ มีอยู่แต่อาจจะไม่ได้เยอะ
แต่อาจจะน้อย
เมื่อเทียบกับพรรครุ่นพี่อย่างภูมิใจไทยหรือเพื่อไทย
ครับซึ่งกลยุทธ์ก็เลยต้องแตกต่างกัน
คือพอพูดถึงสีส้มนโยบายอะไรหลายอย่างเนี่ยคือพอมันลดเพดานบินมาเยอะ
ครับ ครับ
ความวูบวาบหวือหวาอะไรมันก็เลยลดลงไปเยอะ ตอนนี้เลยก็น่าสนใจว่า กลยุทธ์โค้งสุดท้ายเนี่ยวาทกรรมหรืออะไรต่างๆนานามันจะมีอะไรที่แบบตื่นตาเล้าใจ
ครับ ค่ายน้ำเงินมีไม้เด็ดไหม
ก็เห็น plus อย่างเดียว
plus
นโยบายต่างๆก็จะมี plus
ตัว
คนละครึ่ง plus เป็นตัวชูโรง
ชูโรงคือเรื่อง
คุณอนุทินไปไหนเนี่ย ก็จะบอกตลอดว่าเดี๋ยวได้แน่ถ้าผมกลับมานี่ได้แน่
plus แน่นอน
2,400
plus แน่นอนแต่ตัวชูโรงของพรรคภูมิใจไทยเป็นคุณสุภจี ซึ่งต้องรอดูว่าการที่จะขึ้นมาโดดเด่นของคุณสุภจีเนี่ยซึ่งมีกระแสตอบรับในโซเชียลและก็ในทางสังคมพอสมควรเพราะ ทั้งภาพลักษณ์ทั้งเรื่องของการพูดถึงนโยบายทางเศรษฐกิจผมว่าผมได้ข้อมูลมาว่าคุณสุภจีเนี่ยเป็น คนที่เนื้อหอมมากที่สุดในพรรคภูมิใจไทยบรรดาผู้สมัครสสเนี่ยชิงกันพี่แม็กชิงตัวเพื่อที่จะไปลงพื้นที่
ก็เดี๋ยวคงกลับจากดาวอสมั้งฮะแล้วก็คงช่วยภูมิใจไทยหาเสียงอย่างเต็มที่ทีนี้เนี่ยอันหนึ่งที่ผมเห็นชัด
ครับ
ทั้ง3พรรคนะ เรื่องโซเชียลมีเดียเนี่ย เข้มแข็งมากทั้ง3พรรค
โอ้เข้มข้นเข้มข้น ทุกพรรค
ภูมิใจไทยนี่ก็เห็นอย่างนี้นะ
สมอ มีติวเข้มนะ
เน้น
มีติวเข้ม
โซเชียลมีเดีย ไม่แพ้พรรคอื่น
โซเชียลมีเดียของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเหมือนถูกบรรจุไว้ใน KPI ของผู้สมัครแต่ละคนด้วยนะว่าต้องมีการหาเสียงหรือว่ามีการรณรงค์ในโซเชียลมีเดียอย่างเข้มข้นทุกช่องทางยิ่งเปิดไปสสเราอยู่พื้นที่กทมพี่แม็ก เปิดไปเราอยู่ตรงนี้นะ เกือบทุกเขตอะวิ่งเข้าโซเชียลมีเดียของเราค่อนข้างเยอะพอสมควร
ก็3พรรคก็แข่งกัน boost
แล้วพรรคอื่นล่ะพรรคอื่น
ชิงพื้นที่ในโซเชียล
ล่ะเรื่องของทั้งพรรคตัวแปรที่เราเคยบอกไว้ทั้งพรรคกล้าธรรมทั้งพรรคประชาธิปัตย์ต่างพรรคต่างมียุทธศาสตร์ของตัวเอง พรรคกล้าธรรม
ก็
ก็เดินสาย
พรรคกล้าธรรมเนี่ย ชูแคนดิเดตนายก ของพรรคคนเดียวเป็นหลักร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ครับ ครับ
ล่าสุดไปเวทีโคราชไปเวทีนครสวรรค์อะไรต่างๆ
อ่า อ่า
ชูเรื่อง โฉนด ให้เกษตรกรเนี่ย
อ่า
แปลงจากสปก.เป็นโฉนด
อ่า
ก็เป็นนโยบายไฮไลท์เพราะว่าคุมกระทรวงเกษตรมา
อ่า
ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่กระแส เฟื่องฟูขึ้นมาฉะนั้นต้องดูว่าคุณอภิสิทธิ์ ยุทธศาสตร์ตอนนี้คือต้องการให้คนเนี่ยเลือก พรรคเลือกสสเขตของพรรคเพราะถ้าเลือกแค่พรรคมันไม่พอที่จะส่งคุณอภิสิทธิ์ไปถึงเก้าอี้นายกรัฐมนตรี
ครับ ก็คือถ้าจะกาก็กาทั้งคนทั้งพรรค
ต้องให้ทั้งคนทั้งพรรค
ทุกพรรคก็หวังอย่างนั้น
<laughs> แต่มันจะทำได้หรือเปล่าอันนี้คือโจทย์ที่บรรดาพรรคการเมืองต้องไปแก้สมการกัน
ครับ พอเห็นบางพรรคเนี่ย เน้นใบสองเป็นหลักนะเพราะรู้ว่า เขตเนี่ย
ครับ
สู้ไม่ได้แล้วก็เลยต้อง ปรับกลยุทธ์ในการเจาะใบที่สองเพื่อให้คนมาเลือกมากที่สุด
ซึ่ง กลยุทธ์บางพรรคก็แปลกๆนะพี่แม็กต่างกันบางพรรคบอกว่า เลือกเขตนะไม่ต้องพรรคก็ว่ากันไปว่ากันตามชอบ บางพรรคบอกว่าเอาพรรคนะเพราะว่าเขตรู้อยู่แล้วว่า อาจจะเลือกคนอื่น
แต่บางคนบอกผม ว่ายิงใบสองง่ายกว่ายิงใบแรก
อ่า
หมายถึงว่ายิงบัตรใบที่สองเนี่ยง่ายกว่าผมก็เอ้ยเหรอ
อ่า อ่า อ่า
ก็รอดู
ซึ่งยุทธศาสตร์ในทางการเมืองเพื่อที่จะเก็บแต้มโค้งสุดท้ายเป็นที่น่าจับตามองอย่างมากหลังจากนี้วันสองวันเมื่อทุกพรรคเปิดไพ่ตายแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นว่าพรรคไหนชิงความได้เปรียบทางการเมืองซึ่งก็ต้องติดตามและ2สัปดาห์สุดท้ายจะเป็นตัวชี้ขาดวันที่8 กุมภาพันธ์ 2569 อย่างแน่นอน